เฮ้ย ตกใจเสียงเปียโน เฮ้ย มาทางนี้แล้ววิ่งครับวิ่งครับ เฮ้ย ผีผีผี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eyes Horror and Scary Monster นะครับ ผมเลือกความยากในระดับปานกลางนะครับ เดี๋ยว เราไปบุกคฤหาสน์ร้างกันนะ ไปกันเลยนะครับ เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับนานมาแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ลุยนะครับ ถุงเงินที่ต้องหา 20 นะครับรวบรวมและใช้อักขระดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อนจากมัน ไปกัน เริ่มเกมมานะครับ อยู่ในห้องห้องหนึ่งในคฤหาสน์ สำรวจนะครับ โอเค ไม่เจออะไร นี่มีลิ้นชักนะ สังเกตที่เป็นเรืองแสงนะครับ มัน เปิดได้นะฮะ ซึ่งก็ไม่เจออะไรเนาะ เดี๋ยว ชั้นหนังสือ นี่ไงนะ เปิดยังไม่มีอะไร นี่ไงถุงเงิน 1 2 ยังดีนะครับ ได้2ถุง ไปดูนอกห้องกัน ได้ดวงตานะครับ โอเค ห้องที่2นะครับ ตัวเลข มีลูกล้อที่เรืองแสง หมุนดูทีนึง ซึ่งก็ไม่มีอะไร ไปดีกว่านะ เอ้ย ตกใจเสียงเปียโน ยังไม่ได้ไปกดเลยนะ จะรีบเล่นไปไหน นี่เสียงดีซะด้วย โอเค ว่างเปล่า ไปห้องต่อไป นะครับ ห้องนี้เนาะ นี่นะครับ สภาพห้อง ไม่เดินต่อได้ไหม โอเค ได้ถุงเงินที่3 4ได้เรื่อยนะอาจจะมีประโยชน์นะครับ มีอะไรอีกไหม ดวงตา นี่ ดวงที่2นะ โอเค เฮ้ยเสียงมาเสียงมา ถุงที่5วิ่ง เฮ้ยเห็นหัวไหมเมื่อกี้ ลอยมาแล้วนะครับ เสียงหวานเหลือเกินนะครับ เสียงโหยหวนชวนฟังนะน่ารักใสๆนะ อย่าลงกล เสียงยังไม่ไปเลยนะ ขอดูทีนึง โอเคมันไม่น่าจะอยู่ ที่นี่นะ โอเคไปต่อ ได้ดวงตา ออกไปไม่ได้ต้องหาเงินก่อน เรามาหาเงิน อย่าทิ้งภารกิจ โอเค ถุงที่6ไม่เจออะไร ถุงที่7โอเคได้2ถุง ไม่มีอะไรละ นี่เสียงมาอีกแล้ว นี่นะเสียง จ๊ะเอ๋ ลงล่างก่อนแล้วกัน นี่ โอเค อย่าโผล่มานะมันแยก เยอะเหลือเกิน ตรง โอเค ได้ดวงตา นี่ไง วางไว้พร่ำเพรื่อเหลือเกินนะถุงเงินนะ ได้อีกแล้ว10แล้วนะฮะ ไอ้ดวงตา เฮ้ยเสียงมาเสียงมา เดี๋ยว มาจากไหน ต้องดูก่อนนะเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะครับ มาแน่นะครับ สักเฮ้ยมานะ เฮ้ยมาทางนี้เดี๋ยววิ่งครับวิ่งครับเอ้ยอะไรอะไรเดี๋ยววิ่งก่อน เอ้า วิ่งแค่นี้หอบซะแล้ว ต้องหลบก่อนนะ ถุงเงินเยอะเลยแต่ยังไม่กล้าเก็บนะครับ หลบก่อน เรารู้ มันเข้ามาไม่ได้นะมันไม่มีมือเปิดประตูนะ นี่คือห้องอะไร มันคือห้องอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ประตูพวกนี้เปิดไม่ได้ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน กดที่ดวงตา โอเค มันลงมาชั้นล่าง แสดงว่ามันอยู่ใกล้ๆเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องบนสุด เนาะ เดี๋ยว วิ่งไหนๆดูหน้ามันก่อน นั่นไง เห็นไหม สวยนั่นเนี่ย ไหนไปยัง ยังไม่ไป ไหนดูหน้าชัดๆเว้ย ไม่เอาแล้ว เอาไม่ถอย นี่มันเข้ามาไม่ได้เว้ย เดี๋ยวสักครู่นะ เอาจริงเสียงตัวเองหายใจนี่น่ากลัวกว่าเสียงมันอีกนะ ไปยัง ตรวจสอบยังไม่ไปด้วยนะ มันอยู่แถวนี้ โอ้โห เอาไงดี โอเค มันไปได้ยัง จะเอ๋นี่ยังไม่ไป จะเอายังไงเนี่ยผีตัวนี้ นะ เดี๋ยวถอยมาไกลๆกัน สงสัยมันได้กิน น่าจะไปละนะ คำนวณแผนที่นะ เดี๋ยวเรา มุ่งไปเลยแล้วกันนะ เห็นเงินเยอะ ตรงนี้ถุงนึง นั่นไง เห็นแวบๆ นี่ถุงนึง โอเค ไม่มี โอเค ไปเลยแล้วกัน อย่าโผล่มานะ อ่ะ ชั้นนี้ มาอย่างนี้เลย ตกบันไดตายไหมเนี่ย เฮ้ย ขนลุก มาต่อกันนะ นึกว่ามันจะมาจากข้างหลัง ไปทางไหน โอ้ ทางนี้จูงกัน ไปทางนี้กัน โอเค 15 แล้ว ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะ ชักโครก ไม่มีอะไร ไม่เจองูด้วยนะ เอ้ยเสียงมาอีกแล้ว เปิดไม่ได้นะ ขอเช็คแป๊บ เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเราเอง ไหนดูสิ ไปนี่กัน โอเค มันอยู่ในห้องเราปลอดภัย เปิด16นะครับได้ดวงตา ลิ้นชัก โอเคตัวเลขอีกแล้ว เฮ้ย ใช้ได้ด้วยเครื่องปริ้น โทรศัพท์ โอเคไม่มีอะไร เสียงเงียบไปแล้วนะ แต่เพื่อความชัวร์เรา ตรวจสอบโอเคมันยังไม่อยู่มันอยู่ชั้นล่างนะเอ้ยเสียงโทรศัพท์ คาดว่าไม่ดีแน่นะ นี่อะไร 1 2 3 4มันคืออะไร โอเคปริศนาอะไรสักอย่าง นะไม่รู้ ห้องนี้มี2ประตู ได้ดวงตา เครื่องเล่น แจ๊ะ ปิดไปซะไม่เข้าไปเลย โอเคถุงเงินที่17เริ่มหนักแล้ว18ตัวเลขอีกแล้วมันทำอะไรได้ ขอเช็คก่อน โอเคมันลงไปชั้นล่างนะ ตัวเลข19อีก1ถุงนะนี่อะไรตู้เซฟ อ้าวนึกว่าอยู่ในห้อง เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ห้องพวกนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้นะ20ครบแล้วนะ เอ๊ะไม่ดีแน่ โอเคแบกไม่ไหวแล้วมันบอกว่างี้ พอ ไปไหนต่อ โอ้เจอ เยอะด้วยถุงเงินแบกไม่ไหวแล้ว สงสัยครั้งหน้าต้องเอาเพื่อนมาด้วยนะ จ๊ะเอ๋ เหมือนเป็นห้อง พิธีกรรมอะไรสักอย่าง มีเทียนด้วยนะไม่รู้ใครมาจุดไว้นะ โอเค เรามีเลื่อยนะเราเก็บเลื่อยมาด้วยนะ ทำไมเป็นแสง อุ๊บ แน่ มีวาร์ปด้วย มายังห้องที่สกปรกโสโครกนะ นี่เราอยู่ที่ชั้นไหนเนี่ย ดูแผนที่ ชั้น2นะครับ เดี๋ยวเช็ค มันอยู่ที่นี่หรือเปล่า เฮ้ยที่นี่ด้วยหน้าห้องเราเลย โอ้โหเดี๋ยว ไม่ปลอดภัยนะครับ ไปไหน เอ๊ะเดี๋ยว เหมือนเห็นแวบๆว้ายผีผีผีไปไหน เอ้า ผ่านซะงั้น โอเคเราได้ถุงเงินครบเนาะ ก็เลยผ่านนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ได้มา20เหรียญ ทำเวลาไป12นาที54วินะ ซึ่งจริงๆ ผมว่าจะลงไปดูชั้นล่างสุดนะมันมี เห็นมันมีห้องที่มันเป็นกรงขังอยู่ห้องนึงนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเข้าไปยังไงนะ ก็เจอผีก่อนวิ่งหนี เจอประตูทางออกพอดีนะครับ ครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วเนาะสำหรับบทที่1นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบทที่2บทที่2ชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลนะ ซึ่งตอนนี้ผม ต้องใช้เงินปลดล็อก300 เหรียญนะครับ หรือ เป็นเงิน89 บาทเนาะ แต่ว่าผมเล่นยังไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสนะผมจะมา ลุยบทที่2กันต่อนะครับ สำหรับคนที่ชอบเกมแนวสยองขวัญนะครับ ก็หาโหลดไปเล่นได้เนาะ ชื่อเกมว่า I นะครับ EYES นะครับ ผมรับรองว่าคุณจะต้องสยิวกิ่วกิ้วนะสะดุ้งและขนลุกชูชันเหมือนกับผมนะครับ ยิ่งเจอกระสือบ่อยนะ ยิ่งตายบ่อยนะครับ โอ้โหนะครับ แทบอยากจะปิดเกมนี้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ